สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ก็วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khwan Wan Family นะครับเนาะ สำหรับวันนี้ช่อง Khwan Wan ก็จะมีเจ้าบอน colocasia หนึ่งตัวมาแนะนำกันนะครับผมก็คือเจ้า colocasia black widow นะครับ หรือบางคน เพื่อนๆบางคนก็เรียกแบบติดปากว่าเจ้า Black Window ก็ไม่ผิดนะครับ แล้วก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลย เขามีชื่อภาษาไทยที่มีชื่อว่าเจ้าแมงมุมแม่หม้ายดำนะครับเนาะสำหรับหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักเจ้าบอนตัวนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมกันในคลิปได้เลยครับ เหมือนเดิมครับก่อนเข้าไปชมคลิปก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวจะไปพาไปดูเจ้า Black Widow กันเลยนะครับ มาดู นี่ครับ เจ้า colocasia Black Widow เนาะ นี่ฮะสวยไหมครับ หรือบางคนเขาก็เรียกว่า บอน เป็นน้องๆของฟาโลนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ย ใครไม่ยังจับต้องฟาโลไม่ได้ หรือว่าราคาฟาโลแรงเกินไปก็ผมจะแนะนำไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะครับ จะมีความคล้ายกันอยู่นะครับเนาะนี่ มีคำดำคำคล้าย แต่ว่า ฟาโลเขาจะ เป็นหน้ากากก้มชัดกว่าเนาะครับเนาะ มาเดี๋ยวมาอธิบายเจ้าตัวนี้กัน สำหรับเจ้าตัวนี้ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ ชื่อภาษาไทยก็คือเจ้าแมงมุมแม่หม้ายดำเนาะ ดูจุดตรงนี้กัน นี่ฮะ ถ้าลักษณะใบแก่ของเขาเนี่ย ใบแก่ของเขาเนี่ยลายเส้นตรงนี้ครับ เขาจะแยงตามขอบใบเลยนะครับ เหมือนขาแมงมุมอะครับ ตรงกลางเขาก็จะมีจุดดำๆตรงนี้ แยงไปเหมือนแบบตรงจุดตรงกลางกลมๆแล้วก็แยงขาออกไปอย่างเงี้ยเป็นขาแมงมุมนะครับ ก็เลยได้ชื่อภาษาไทยว่าแมงมุมแม่หม้ายดำนะครับเนาะนี่ฮะใบเขาลักษณะใบเขาก็ จะมีใบคล้ายรูปหัวใจนะครับ ใบคล้ายรูปหัวใจ หูตั้งลักษณะ ห่างนะครับลักษณะไม่ห่างนะครับ แล้วก็ ปลายใบไม่แหลมนะครับไม่แหลมไม่แหลม มนมนปลายแหลมมนมน ขอบใบเห็นไม่ชัดนะครับขอบใบเห็นไม่ชัดแต่มีขอบใบนะครับเห็นไม่ชัด หน้าใบเขาก็เนี่ยจะมีพื้นสีเขียว พื้นสีเขียวกับสีเขียวอ่อนสลับกันนะครับเนาะพื้นสีเขียวกับสีเขียวอ่อนสลับกัน หลังใบของเขาก็ ไม่มีอะไรเด่นชัดครับตัวนี้ไม่มีอะไรเด่นชัดก็ นะฮะ ก็จะมีแค่นี้เนาะสำหรับเจ้าใบของเขาไม่มีอะไรชัดเจนครับ ก็ สำหรับก้านใบ มาดูก้านใบกันครับ ก้านใบจะมีสีเขียวนะ คอใบสีดำครับคอใบสีดำนี่คอใบสีดำ สี น้ำตาลนะครับน้ำตาล คอใบสีน้ำตาลเนาะก้านใบสี เขียว แล้วเขาเรียกว่าปีกท้องเขาเนี่ยจะมีสีดำละเลื่ออยู่นะปีกท้องมีสีดำละเลื่อ ฮะสวยครับสวยสวยเป็นลักษณะเด่นเหมือนกันบอนเจ้าตัวนี้เนี่ย เป็นบอนนอกกระแสนะครับเป็นบอนนอกกระแสที่ราคาไม่ได้แพง ทุกวันนี้ ตั้งแต่วันนี้ครับผมไม่แพงนะ ก็อยู่ที่ ต้นหนึ่งนะครับต้นหนึ่ง มันจะมีแบบเขาเรียกว่าตัดสด ก็ราคาไม่เกิน500ครับ ต้นหนึ่งเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ500 บาทนะครับเจ้าสำหรับเจ้าตัวนี้ เขาออกลูกเป็นไหลนะครับนี่ดูไหลของเขา ไหลของเขาจะเยอะแยะเลยนะ เยอะแยะมากมายเลยครับแทงเป็นไหล ไหลแล้วก็นี่จะมี ปลายหน่อนะครับเนาะปลายหน่อเนี่ยเราก็สามารถตัดนี่หนึ่งจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ได้อันนี้ก็จะมีข้อไหลอันนี้เป็นไม้ปลายไหลนะครับเนาะเป็นไม้ปลายไหล เจ้าตัวนี้เป็นข้อไหลครับอันนี้เป็นปลายไหลกับข้อไหลนะครับนะไม้ปลายไหลเขาจะเรียกกันประมาณนี้เนาะเพื่อนๆสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกนะครับเป็นบอนที่ชอบแสงแดด แสงแดดจัดครับผมเลี้ยงแสงแดดจัดเลยนะแดด 100% แล้วครับผมตัวนี้จะถูกแดดทั้งวันนะครับตัวนี้จะถูกแดดทั้งวันเนาะ จนพระอาทิตย์ตก ลักษณะใบเขาไม่ใหญ่นะครับใบเขาไม่ใหญ่แต่ก็ความสูงเขาเนี่ยผมเห็นต้น แม่ของเขาเนี่ยอีกต้นนึงเนี่ยที่ผมไปเอาเจ้าตัวนี้มาเนี่ย สูงเนี่ยเกือบเท่าผมเลยนะครับลักษณะใบแต่ใบจะไม่ใหญ่นะครับใบจะไม่ใหญ่มาก จะใบจะไม่ใหญ่เท่านี้นะครับ ดูเทียบใบกันใบจะไม่ใหญ่เนาะ ใบก็จะใหญ่ได้กว่านี้อีกหน่อยครับ ไม่ใหญ่มากเนาะไม่ใหญ่มากครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ย เป็นบอนที่แบบ เป็นบอนที่อยากให้เพื่อนๆเนี่ย มือใหม่นะครับ อยากให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เนาะ เอาไปเลี้ยง เอาไปลองเลี้ยงดูก่อนนะครับแดดร้อยดูนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะผมจะแนะนำทุกคนนะครับที่เข้ามาในสวนบอกว่ามีสำหรับบอนอะไรเป็นมือใหม่มั่งที่จะให้ลองเลี้ยงนะครับ เพราะว่าเขามีราคาไม่แพงเนาะก็ตัวนี้เลย ตัวนี้เลยนะครับ แนะนำให้เจ้าตัวนี้เลย ก็มีชื่อว่าเจ้า colocasia black widow นะครับ หรือภาษาไทยแมงมุมแม่หม้ายดำ ครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเจ้าตัวนี้เจ้าฟาโรเซนเจนครับ อีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันฟาโรเซนเจนก็ได้เนาะ ก็เนี่ยฮะมีลักษณะคล้าย คล้ายๆกันนะครับเนาะก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ เจ้า colocasia black widow ไม้น่าเก็บอีกหนึ่งตัวครับ ก็ก่อนจบคลิปก็เหมือนเดิมครับ ฝากไว้เพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ